คนคนนั้นที่อยู่บนรูปที่อยู่ในรูปที่ผมไปจุดธูป
เออ
เขาใส่ชุดขาว แล้วเล่นกับงูจงอาง ที่สัตว์จริงเลย
หลวงปู่สวงเล่นกับงูจงอาง
จริงๆครับ ใช่เลยครับแล้วไม่ได้เห็นคนเดียว เพื่อนผมที่ขับรถเขาก็เห็นพร้อมกัน
เดี๋ยวนะแล้วพี่รู้ได้ไงว่าเป็นหลวงปู่สวง
ก็หน้าเหมือนนะฮะ
อ๋อคือคนในรูปนั้น
ลงมาเลยแหละชายชุดขาวในรูปจริงๆครับ
เฮ้ย เหรอ
ใช่ครับ
แล้วเขาทำอะไรอะฮะพี่เขายังไงอะ
เขาใส่ชุดขาวแล้วเหมือน
เออ
กันเล่นกับงูจงอางงูจงอางก็แผ่แม่เบี้ยโหนะสูงเท่าหัวนะแล้วเขาก็เอากิ่งไม้อะเขี่ยเขี่ยเล่นกันเงี้ยเหมือนก็จะให้เราเห็นนะ ว่ากู
เดี๋ยวนะ พี่กลับมาจากร้าน
ใช่ร้านคาราโอเกะครับของพี่ออสครับพูดตรงๆเลยครับผม
โทษ ขอโทษนะ พี่เมาหรือเปล่า
เมาอะไรครับไม่ได้ดื่มแล้วเพื่อนก็ไม่ได้ดื่ม
ไม่ได้กิน
ไม่ได้ดื่มเลยอ่ะ
เอาแล้วตกใจไหมตอนที่เห็นแบบเฮ้ย
โหเอาอย่างนี้ดีกว่า
เออ
พี่ตู่
เฮ้ยขนลุก
นะแม่ พี่ตู่คนขับรถของผมอะ
อืม
เกือบจะบวกกับ10 ล้อแล้วอะสติแตกบอกหุย
ตกใจอะดิ
ก็เห็นด้วยกันมองหน้ากันเลยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวมองหน้าแบบเขาก็เห็นเราก็เห็นไงในรูปตรงนั้นนี่คือสัตว์จริงครับ
เออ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  อืม
นะครับสัตว์จริง